สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะ ดวงปี 2566 ของชาวลัคนากรกฎนะคะ ซึ่งชาวลัคนากรกฎนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราจะดูคลิปนี้ได้นะคะ เราก็ต้องรู้ช่วงวันเดือนปีเกิด และที่สำคัญที่สุดคือเวลาเกิดของเราค่ะ ผูกดวงแล้วตามลัคนาอยู่ในลัคนานี้หรือไม่ จริงๆสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยนะคะ เสิร์ชจากใน Google เลยว่าเช็คลัคนา แล้วก็ทำตามวิธีแบบนั้นนะคะ เขาจะมีตารางในช่องให้แล้วก็ไปเทียบดู ก็จะรู้แหละว่าอันเนี้ยเราเป็นชาวลัคนากรกฎหรือไม่ ซึ่งการดูแบบลัคนานะคะ จะดูได้แม่นยำกว่าการดูแบบราศีทั่วไปนะจ๊ะอ่ะโอเค ซึ่งในคลิปนี้เราจะอ่านในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปีหน้าค่ะ โดยภาพรวมนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพ และเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ จะมีสถานะคนโสดค่ะ คนที่แอบชอบเนาะ แล้วก็จะมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ โอเคค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับดวงในช่วงปีหน้าของชาวลัคนากรกฎนะคะ ตำแหน่งลัคนาคุณสถิตอยู่ตรงนี้นะคะ ที่พี่แมวน้องแมววางไว้ นะคะ ซึ่งชาวลัคนากรกฎนะคะ ช่วงปีหน้าของคุณเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นปีที่คุณคาดหวังถึงการประสบความสำเร็จในความมั่งคั่งของตัวเอง เยอะพอสมควรเลยนะคะ จากที่เห็นรายได้จะมาจาก งานถ้าเป็นลักษณะงานที่เรียกว่างานฟรีแลนซ์นะคะ หรือเป็นงานที่ต้องอาศัยความกระตือรือร้นนิดนึงเนี่ยจะสามารถทำได้นะคะ จะสามารถทำได้ แต่มันจะเป็นช่วงปีที่ตัวคุณเองจะต้องเรียกว่าค่อนข้างปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเข้าหานิดนึงการเงินของคุณมันไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ มันจะมาจากความกระตือรือร้นนะคะ มาจากความกระตือรือร้นสำหรับชาวลัคนากรกฎนะคะ ในเรื่องของการเข้าร่วมสังคมจะเริ่มตัวคุณเหมือนจะเป็นคนที่เริ่มหาอะไรที่ชอบได้มากขึ้น นะคะ จะมีเวลาจะโฟกัสนะคะ กับสิ่งที่ชอบได้มากขึ้น จะเริ่มหาตัวเองเจอ ว่าตัวเองรักอะไร ชอบอะไร อยากที่จะทำอะไร จะเริ่มหาได้และถ้า plan คิดที่จะทำธุรกิจกับที่บ้าน หรือเชื่อมต่อธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ ในช่วงปีหน้าจะเป็นช่วงปีที่ตัวคุณเองจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคลนะ หลายๆงานอยู่หรือที่บ้านจะมีการจัดงานมงคลขึ้นบางทีอาจจะเป็นการทำบุญบ้าน หรือจะเป็นการ อัญเชิญหรือเป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพผ้าป่าหรืออะไรลักษณะอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เป็นงานดีๆที่จะมีเพิ่มขึ้นนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กรกฎท่านใดที่โสดเนี่ยตัวคุณเองอาจจะยังโฟกัสที่เรื่อง การงานการเงินมาก พอสมควร แต่ถ้าในคนที่มีคู่เนี่ย ในบางเคส 9 เหรียญที่ขึ้นมาบ่งบอกในตรงนี้มันสามารถหมายถึงว่าสนใจตัวเองมากกว่าสนใจเรื่องคู่ได้ด้วย ใช้ชีวิตกันอยู่แบบมินิมอลอะต่างคนต่างอยู่นะคะ เธออยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้ แต่อาจจะมีความห่วงใยกันบ้าง เดี๋ยวไปดู detail ในเรื่องความรักความสัมพันธ์กัน ในเรื่องสุขภาพสิ่งที่พี่เมย์เป็นห่วงคือสุขภาพเกี่ยวกับโรคทางด้านดวงตานะคะ ดวงตาสายตา ถ้าเป็น ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยระมัดระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้องและช่วงล่างนิดนึง นะคะ มดลูกก็ดี ซีสก็ดี ต่อม ลูกหมากก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มดลูกรังไข่ ระบบสืบพันธุ์ อันนี้ให้ระวังด้วย แล้วก็พวกเข่า พวกข้อเท้านะคะ แล้วก็ยังหมายถึงโรคสภาวะเรื้อรัง ใครที่มีอยู่เป็นอยู่ยังไม่หายนะคะ อันนี้ก็ต้อง continue กันต่อไป แล้วก็เป็นโรคอย่างที่เพิ่มขึ้นมาด้วย นะ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ช่วงปีหน้าจะเป็นช่วงปีอีกนิดนึงที่ถ้าคุณ อาจจะได้มีการลงทุนหรือสนใจเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเงินตราต่างประเทศ พี่มองว่าทำได้นะ แต่ศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะ และคิดให้ดี และจะเป็นปีที่เรื่องหน้าที่การงานของคุณ คุณจะก้าวไปสู่การเป็นผู้รู้มากขึ้น ถ้าใครมีความรู้สึกอยากที่จะเรียนต่อศึกษาต่อ พี่มองว่าทำได้เรียนได้ นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้อง รักษาคือสภาพจิตใจตัวเอง เพราะจะมีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆ culture shock เบาๆอ่ะ ไปถึงแล้วยังไม่คุ้น ไปถึงแล้วยังไม่ชิน แต่ในเรื่องเรียนนะเรียนได้นะ เรื่องความรู้ เรื่องความพยายามทำได้ ถ้าจะ คิดว่าจะเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน พี่เมย์มองว่ามันยังไม่ใช่ปีที่จะได้ เหมือนแบบเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงาน แต่มันจะเป็นการ อัพไปสู่ที่ที่มันแบบ ชำนาญมากขึ้น มองในทิศนั้นมากกว่า ในเรื่องของโชคลาภ สิ่งที่เห็นไม่ค่อยอยากให้ได้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นทุกขลาภ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็ดีนะคะ จากในดวงที่ขึ้นมาเนาะ และถ้าเป็นไปได้ไปตรวจพบอะไรสมมุติต่าง มีเกณฑ์ที่จะเจอ คนที่รักษาได้ นะคะ อยากให้ไปลองตรวจไปลองเช็คหน่อย นิดนึงก็ยังดี นะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงปีที่คุณค่อนข้างเกี่ยวกับการทุ่มเทไปที่เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องของความแอคทีฟค่อนข้างสูงเลยนะ ลัคนากรกฎ เนาะ ในช่วงดวงปีหน้าของคุณ โอเค เดี๋ยวเราลองไปต่อกันกับดวงความรักความสัมพันธ์ดู ปีหน้ามีดาวย้ายตั้ง4ดวงเนี่ย นะคะ แต่หลักๆมฤตยูเขามาตกในเรือนลาภะของเรา เราอาจจะได้โชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือจะเป็นโชคลาภอย่างที่บอกอะบางทีมันไม่ใช่โชคลาภบางทีมันเป็นทุกขลาภ มันจะได้บางอย่างมา มันต้องมีการสูญเสียบางอย่างไป ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะได้ลักษณะแบบนั้นนะเนาะ อ่ะไปดูคนโสดกันก่อน ความรักนะคะ คนโสดกรกฎคุณจะมีใครเข้ามาไหม ปีหน้าเนี่ย2566เนี่ย มีไหมคะ ขอไพ่หน่อย มีควีนถือดาบขึ้น ควีนดาบ10ไม้นะคะ ควีนดาบ10ไม้3ไม้ แล้วก็มีไพ่2เหรียญเห็นปะ พี่บอกแล้วถ้าสมมติแบบ จริงๆเหมือนคนโสดจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองไม่ค่อยอินอะ แต่คุณมีเป้าหมายใหญ่ในชีวิตอะค่ะ เช่นเป้าหมายในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงิน แล้วถ้าใครก็ตามมีความคิดที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างถิ่นต่างแดน คุณยิ่งแบบโฟกัสเรื่องพวกนี้ชัดมากนะ มากกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จากที่เห็น นะคะ จากที่เห็น หรือบางทีคุณอาจจะกำลัง รอคอยใครสักคนหนึ่งก็ได้นะอ่ะลองไปดูกันก่อนนะ ล่าสุดสำหรับคนที่คุณมีใจแล้วกัน ขอไพ่หน่อยเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนโสด เพราะคุณเองเหมือนไม่ได้อินเนาะ The Fool นะคะ มี The Fool มี10ถ้วย แล้วมีไพ่เด็กไม้ ไพ่เขา อ่ะ ไพ่คุณเป็นไงคะ คุณรู้สึกไงกับเขา คนโสด 4ดาบ คุณเฉยมากอะ่ะ มี4ดาบ มี1ไม้ คุณเป็นคนที่เหมือนมีเป้าหมายใหม่นะ จากที่เห็นนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณและเขาเป็นคนที่พูดคุยสื่อสารกันได้ เขารู้ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้วว่าจริงๆก่อนหน้านี้ นะ การเข้ามา ในความสัมพันธ์นะคะ คุณตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแบบคนรัก หรือถ้าเขาคิดที่จะเข้ามาหาคุณ เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบคนรักเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันมีช่วงระยะเวลาที่มันเหมาะสมกันอยู่นะคะ จะเริ่มต้นได้จากการพูดคุย การสื่อสาร การเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง ในส่วนของตัวคุณเอง คุณคิดที่จะเริ่มเป้าหมายใหม่ คิดเริ่มงานใหม่ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อที่จะให้ มีความรู้สึกที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นจิตใจที่คุณมอบให้เขามันคือแค่ประมาณ1ใน4ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือไม่ว่าวันข้างหน้าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่สิ่งที่หน้าไพ่โดยรวมขึ้นมาบ่งบอกอ่ะ มันเป็นหน้าไพ่ที่ต่างมีคนเข้ามาคุณก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ นะคะ 1 4 4ดาบขึ้นมาบอกด้วย คุณก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ เพราะคุณมีเป้าหมายใหม่ที่มันใหญ่กว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะ คนโสดนะ อ่ะดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา ขอแอบดูก่อน มีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันจะมีพื้นที่แบ่ง ออกมาเลยว่าสถานะระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอะไรกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นคนคุยกัน หรือเป็นแฟนกัน มันจะมีการพูดสถานะออกมาอย่างชัดเจน จะไม่มีคำว่าคลุมเครืออยู่ในนั้น นะ หรือเรายังไปกันไม่ได้ เพราะฉันไม่ว่าง ฉันไม่ว่างเพราะอะไร ฉันไม่ว่างเพราะฉันมีคู่ หรือฉันไม่ว่างเพราะฉันไม่สะดวกจริงๆ ฉันยังไม่อยากมีแฟนในเวลานี้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการพูดออกมาเลย สำหรับ Justice คือชัดเจนไม่ต้องเดานะฮะ ไพ่แนะนำซิความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร อ่ะ ลองดูก่อน นี่ ในส่วนของไพ่แนะนำและไพ่พลังงานนะคะ ขึ้นมาเป็นควีนถือถ้วยสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันมีโอกาส คุณเชื่อ คุณเป็นคนเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆในชีวิตเนี่ยมันจะมาในเวลาที่ถูกต้องที่เหมาะสม มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณกับเขาเป็นอะไร มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณกับเขาต่างกันแค่ไหน แต่ถ้าเวลาที่เหมาะสมและคุณและเขารักกัน ความสัมพันธ์นี้พร้อมที่จะเติบโต ได้อย่างแน่นอนในวันข้างหน้า เป็นทัศนคติที่ดีในการมองเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะพี่ว่า นะ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยด้วยค่ะคนโสด สละโสดเมื่อพร้อมก็ได้ ไม่มีปัญหา นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนแอบชอบ อ่ะ สถานะคนแอบชอบนะจ๊ะ เป็นอย่างไร สถานะคนแอบชอบเป็นอย่างไร ดูซิ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เอ๊ะ เขาก่อน เขารู้สึกไงกับคุณ คนที่คุณไปแอบชอบเขาเนี่ย ลัคนากรกฎ มีไพ่ The Sun โอเค มี The Sun มี The World แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบ นะ คุณล่ะ คุณรู้สึกไงกับเขา ลัคนากรกฎ เก้าไม้ มีเก้าไม้ มีไนท์ถือถ้วยนะคะ เก้าไม้ ไนท์ถ้วย แล้วก็ไพ่สามไม้ คุณมีความรู้สึกเลยว่าเขาไม่สนใจ เขาห่าง แล้วเราก็ยังคงรอคอย รอคอยการคาดหวัง รอคอยการทำดีจากเขาบ้าง รอคอยการแสดงออกในความรักความสัมพันธ์บ้าง นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความที่ไพ่ขึ้น The Sun กับ The World จริงๆสถานการณ์ความสัมพันธ์เขาน่าจะพึงพอใจจากการที่คุณแสดงออกนะว่าคุณชอบเขา คุณปลื้มเขา คุณรู้สึกดีกับเขา แต่สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณคือไม่สนใจห่างเหิน ทำเป็นไม่แคร์ ทั้งที่จริงๆเขาก็แอบมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่ แต่ส่วนหนึ่งด้วยความที่เป็นเด็กถือดาบ เขาอาจจะเป็นคนขี้ระแวง หรือสถานะในความสัมพันธ์ ด้วยความที่พอมันเป็น The World กับ The Sun อะคือ มันไม่มีอะไรให้เขาคาดเดา มันไม่มีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว้าว มันไม่มี คือเขาเรียกว่าไงอะถ้ามันคือหนังสือเล่มหนึ่งอะมันคือหนังสือที่แค่เห็นปกก็อ่านออกแล้วอะก็รู้แล้วว่าเรื่องข้างในมันคืออะไร ชีวิตคุณไลฟ์สไตล์คุณหรืออะไรหลายอย่างมันถูก spoil ออกมาตั้งแต่ episode แรกหรือตั้งแต่หน้าปกแล้ว จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้ใครที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นทรงประมาณนี้คุณอาจจะต้องปรับปรุง สถานการณ์ในความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ให้เขามีความรู้สึกว่าชอบอะได้ แต่เราต้องไม่ใช่แบบชอบแบบชอบหมดเลย ชอบ 100% ชอบ 1,000,000%ชอบจน มีความรู้สึกว่าเขาจะหันหลังใส่เราก็ได้ เขาจะทิ้งให้เรารอคอยท่ามกลางความหนาวเหน็บก็ได้ เขาจะทำนิสัยไม่น่ารักใส่เราก็ได้ อะไรแบบเนี้ย เนาะ แนวโน้มสิ ลัคนากรกฎ ดูซิแนวโน้มเป็นยังไงคะ มีไพ่ Strength จะมีคนหนึ่ง ที่ดุใส่อีกคนตลอด แล้วก็จะต้อง ทำตาม ความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่มีใครกล้าแบบ เรายังไม่กล้าหือกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ แล้วก็อยู่ในสภาวะการวนเวียนเหมือนบูมเมอแรง จะไปก็ไม่ไป จะมาก็ไม่มา จะวนๆเวียนๆในความสัมพันธ์แบบนี้นะ อ่ะ ลองดูซิ ไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำเป็นไพ่ Hierophant กับไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ขึ้นมาบอกว่าจงวางความสัมพันธ์แบบ ปล่อยวาง เป็นกลาง เป็นเพื่อน ไพ่ขึ้นมาบอกแบบเนี้ย ปล่อยวางความสัมพันธ์แบบเป็นกลาง เป็นเพื่อน หรือในบางเคส ถ้านี่คือสภาวะการที่คนใดคนหนึ่งไปรู้สึกหรือแอบชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่า เขาไม่ว่างนะตัวเอง <laughs> อะไรแบบนี้ เขาไม่ว่างนะตัวเอง คงต้องปล่อยวาง นึกถึงความถูกต้องไว้ อ่ะ เคสหนึ่ง เคสที่สองคือ ถ้าเป็นเคสความสัมพันธ์ที่คนที่เราแอบชอบอ่ะ เขาโสด มันคือสถานะของความสัมพันธ์อย่างเชื่องช้าค่ะ Hierophant คือความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้ว Wheel of Fortune เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ เชื่อเถอะว่าถ้ามันถูกต้อง ถ้ามันใช่ จักรวาลจะค่อยๆจัดสรรความสัมพันธ์และเวลาที่เหมาะสมให้กับตัวคุณได้เอง นะ เพราะฉะนั้น คนที่แอบชอบนะจ๊ะ ของชาวลัคนากรกฎใครที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้อย่าเพิ่งน้อยใจไป ค่อยเป็นค่อยไปคำว่าเวลาของเราวันของเราคนของเรา มันมีอยู่นะอ่ะโอเค ต่อไป เป็นสถานะคนคุยเนาะโอเค คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ลัคนากรกฎ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในดวงช่วงปีหน้า สถานะมันจะออกมา เป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างไรนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนคุยคนนี้ขอไพ่หน่อย ลัคนากรกฎ สิ อ่ะขึ้นวิวมาให้ Wheel of Fortune ค่ะThe Chariot นะคะกรกฎเลย แล้วก็ The Lovers ด้วยอายา คุณล่ะคุณรู้สึกไงกับเขา มี Strength ขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่7ถ้วย มี Strength มี7ถ้วยค่ะ แล้วก็มี ไพ่ Knight ถือเหรียญเดี๋ยวพี่ลองขยับ โอเคเดี๋ยวลองดูซิ ชาวลัคนากรกฎ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่นะเขาเป็นคนที่อยู่ในโหมดของทางเลือกตัวเลือกพอสมควร เหมือนกัน เหมือน ทั้งคุณและเขาก็ไม่ได้คุย แค่กันและกัน คุณและเขาไม่ได้คุยแค่กันและกัน เขาก็มีคนคุยคุณก็มีคนคุยหรือ เขามีตัวจริงในความสัมพันธ์คุณมีตัวจริงในความสัมพันธ์แต่ว่ามาคุยกัน ในดวงจากหน้าไพ่ นะคะเพราะฉะนั้นจากในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกที่ ตัวเขามีต่อคุณมันคืออยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่บางท่านเนี่ยมันห่างกันด้วยระยะทางบางท่านห่างกันด้วยเรื่องของ อายุบางท่านห่างกันด้วยเรื่องของ ความยังไม่เข้าอกเข้าใจหรือสถานะทางสังคมต่างกัน แต่คนคนนี้ค่อนข้างเชื่อนิดนึงนะด้วยไพ่ที่ขึ้นมาเป็น Major Arcana ทั้งหมดว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญและคุณอาจจะเป็นหนึ่งในคู่ของเขาก็ได้ เหมือนคนที่รับพิจารณานะคะในความสัมพันธ์ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคุณยังมั่นใจในตัวเขาน้อยกว่าที่เขามั่นใจในตัวคุณอีกอะชาวลัคนากรกฎเพราะจากที่เห็นเนี่ย Strength ขึ้นมากับ7ถ้วยกับ Knight ถือเหรียญคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จับต้องได้จริงหรือเปล่าคนคนนี้คนคุยเยอะไหมคนคนนี้ดูเชื่องช้าดูแล้วเขาจะไปต่อกับเราจริงๆหรออะไรเงี้ยในขณะที่เราก็ไม่กล้าปล่อยทางเลือกตัวเลือกอื่นไปด้วย นะจากที่เห็นและนี่คือดวงปีหน้าย้ำถ้าใครบอกตอนนี้ยังไม่มี มันก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตมันจะไม่มี ถูกต้องไหม อ่ะ ไปต่อสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ มีไพ่เดทขึ้นมา ในความสัมพันธ์นี้จะเกิดการจบเกิดขึ้น 1 คำว่าการจบมันเป็นเกณฑ์ที่คุณและเขาไม่ได้ไปต่อ หรือมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งไปจบจากฝั่งตัวเอง มาเพื่อให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ไม่งั้นไม่รอด นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ต้องทำอะไรบางอย่าง บางท่านมาถึงจุดจบจริงๆ ไพ่แนะนำขึ้น เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่9เหรียญ ส่วนหนึ่งไพ่ขึ้นมาบอกเหมือนประมาณว่า ถ้าตัวเราเองมีความรู้สึกยังไม่พร้อมจริงๆอะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรายังมีอย่างอื่นที่จะต้องโฟกัส บางท่านโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน บางท่านยังมีความฝัน ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำ การที่ยังไม่ได้มีความรักหรือมีคู่ในช่วงระยะเวลาที่เราต้องการมีเป้าหมายในชีวิตแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าโสดก่อนก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็เป็น ความรีเลทที่มันอาจจะมีเกณฑ์ทำให้คุณได้กลับมาโสดอีกครั้ง แล้วค่อยมาหาคนที่เป็นคู่ที่ใช่ก็ได้ ไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่าเกณฑ์นี้ความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้หยุด มันมีเกณฑ์ที่จะได้พอ นะคะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในความสัมพันธ์นี้เอาใจช่วย บางท่านต้องอยู่ในจุดที่เรียกว่า ต้องยอมโสดก่อนอะต้องยอมโสดก่อน ต้องยอมปล่อยวาง ปล่อยไปสักคนหนึ่งก่อน เพื่อจะได้คว้ามือไว้อีกคนได้อย่างเต็มไม้เต็มมือนั่นเองอะเอาใจช่วย และ คนมีคู่จ้ะ ความรักของคนมีคู่แล้วนะคะ เราเป็นคู่เขา เขาเป็นคู่เราต่างคนต่างรู้ว่าเราคือคู่ของกันและกัน จะเป็นอย่างไร ลัคนากรกฎ <laughs> ขอไพ่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนมีคู่ มีไพ่ไนท์ถือดาบ มีไนท์ดาบ มี8ถ้วยนะคะ ไนท์ดาบ8ถ้วย แล้วก็มีไพ่8เหรียญ เหมือนไม่ค่อยสนอกสนใจกันสักเท่าไหร่หรือเปล่า ไพ่เขาอ่ะ ไพ่คุณ คุณรู้สึกไงกับเขา มีไพ่10อ๋อ4ไม้จ้ะ4ไม้ บางทีพี่เมย์ก็ตาลายเด้อ4ไม้3ไม้ The Fool จ้ะ โอเค จากสถานการณ์ในความสัมพันธ์ เอาจริงๆ คุณค่อนข้างเชื่อใจเขาพอสมควร นะ คุณค่อนข้างมีความเชื่ออกเชื่อใจเขาพอสมควร แต่มันจะเป็นช่วงปีที่อารมณ์คุณสวิงมาก พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นจากไพ่ไนท์ถือดาบ เอะอะอะไรนิดนึงขึ้น เอะอะอะไรนิดนึงขึ้น แล้วก็เป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ถ้าบางครั้งตัวเขาเองมีความรู้สึกไม่โอเค หรือบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไพ่8เหรียญกับไพ่8ถ้วยมามันเหมือนไม่ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกัน แต่ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินซะมากกว่า อย่างนั้นน่ะ ก็จะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ในส่วนของคุณคุณไม่ได้คิดอะไรมาก คุณแค่มีความรู้สึกว่า ก็แฮปปี้ดี บางทีเราก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเราบ้าง เราก็ทำเพื่อแบบความมั่นคงของเราบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนมีโอกาสได้ปล่อย ได้เป็นอิสระให้ตัวเขาไปเที่ยวบ้าง เราไปเที่ยวบ้าง ต่างคนต่างใช้ชีวิตใน part ของตัวเองบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel อย่างนั้น แล้วพอบางทีตัวเขาต้องไปโฟกัสกับชีวิตของเขา เหมือนที่เราไปโฟกัส คุณก็จะมีโอกาสแบบ แหม ทำไมไม่สนใจล่ะ ทำไมไปเที่ยวกับเพื่อนไม่บอก ทำไมนู่นนี่นั่น คือมันจะเป็นจังหวะที่ต่างคนต่างเข้าใจไปในจังหวะ ของตัวเองอะนะ อยากให้มาพูดคุยกันนะเคสแบบนี้ เพราะจริงๆมันไม่ได้แย่ มันแค่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบ เรามาระวังการทะเลาะเบาะแว้ง นะ เรามาระวังการทะเลาะเบาะแว้ง เกณฑ์การแยกการ ไพ่ใบนี้ความหมายโบราณคือการหย่าร้าง การเลิก แต่พี่จะบอกว่ามันจะเป็นจังหวะที่มันจะมีช่วงที่เหมือนแบบ ขอห่างกันสักพักเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ คนมีคู่ลัคนากรกฎนะ ไพ่แนะนำจ้ะ ไพ่แนะนำให้คุณมีคู่หน่อยนะคะ ขึ้นไพ่ไนท์ถือเหรียญนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่6ไม้เท้า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะต้องเป็นลักษณะของการที่มองเป้าหมายไปในทิศเดียวกัน แล้วมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันอยู่เรื่อยๆ นะ แล้วบอกตัวเองด้วยว่าการที่อย่างน้อยๆนะคะ จะไปต่อในความสัมพันธ์สิ่งที่มีและขาดไม่ได้ในทุกๆปีคือเรื่องราวของ ความหนักแน่น ไม่มีความหนักแน่นไม่ได้ ต้องมีความหนักแน่นนะคะ ทั้งคุณและเขาแล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ นะคะสำหรับไพ่6ไม้เท้า แต่ต้องทรหดกันนิดนึงนะ มันจะมีช่วงจังหวะห่าง ช่วงจังหวะเหวี่ยง ช่วงจังหวะน้อยใจกันหน่อย นะ เพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงค่ะ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แล้วท่องไว้ว่าที่เราต้องห่างกัน หรือที่เราแยกย้าย หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เราไปทำเพื่ออะไร ไปทำเพื่ออนาคตครอบครัวใช่ไหม ไปทำเพื่ออนาคตความรักของเราทั้งคู่ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ดวงปี 2566 ของลัคนากรกฎนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ